ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ที่เข้ามาดูมาชมห้องเวียงแก่น Channel มาแล้วครับ สองตัวล่างงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกมาแล้วครับ อยู่ตัวอย่างงวดที่แล้ว งวดที่แล้วมันก็เข้าอยู่นะครับนะงวดที่แล้ว ห้าแปด ออกสี่เจ็ด สี่เจ็ดออกเก้าสอง เก้าสองออกแปดศูนย์ มันก็เข้าครับดูดังดูตัวอย่างนะครับ เนี่ยตัวอย่าง ห้าแปด ตัวนี้คือหลักสิบตัวนี้คือหลักสิบตัวนี้คือหลักหน่วยหลักสิบจะมีอยู่ห้าตัว นี่หลักหน่วย จับคู่ออกกันมาแล้วก็ได้สี่เจ็ด รู้สึกว่าจะเข้า จะชนอยู่สองสองตัวแล้วก็ตัด แล้วก็ตัดทิ้งไปตัวใดตัวหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ยตัดทิ้งออกไป คงเหลือตัวเดียวก็คงเหลือหนึ่งสองสามสี่คงเหลืออยู่สี่ชุด บางทีก็มีสี่ชุดบางทีก็มี หกชุด ไม่เกินหกชุด มันก็เข้าบ่อยเหมือนกันนะ เอาอันนี้คือหลักสิบ นี่ก็หลักสิบอันนี้หลักหน่วย ก่อนจากนั้นไปก่อนจะเข้าไปดูสูตร กันก็มาดู คำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนนะครับตัวเลขเป็นการคิดคำนวณจาก สถิติเลขที่ออกไปแล้วเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายทางช่องไม่แนะนำให้ซื้อสลากที่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวเลขคือความน่าจะเป็นไปได้ เท่านั้นนะครับ มาในงวดนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับจาก ช่องเวียงแก่น Channel นะครับก็มา ดูสูตรกันเลยอธิบายสูตรกันเลย ตัวอย่าง ห้าแปด แล้วก็ใส่เลขสองคงที่ใส่หน้าหลักสิบ ก็จะเป็นสองห้าแปด สองห้าแปด เราจะบวกอะไรสามสี่เก้าอ่ะ สามสี่เก้าถึงสามสี่เก้า สามสี่ศูนย์ถึงสามสี่เก้านะครับ ให้มันลง จากห้าแปดมันออกสี่เจ็ดให้มันลงหลักหน่วยเลขเจ็ด แล้วก็บวกไปเรื่อยสามสี่ศูนย์ สามสี่สอง สามสี่สาม สามสี่สี่ สามสี่ห้า สามสี่หก พอใส่บวกสามสี่หกปุ๊บมันจะลง หลักหน่วยเลขเจ็ดพอดี แล้วก็เลยสองห้าแปด รหัสคงที่ แถวนี้แถวที่สองก็คือตัวบวก สามสี่ศูนย์ถึงสามสี่เก้านะ เราให้มันลง หลักหน่วยเลขเจ็ด เขาคิดว่ามันจะมาเลขเจ็ดแล้วก็ลงให้ลงหลักหน่วยเลขเจ็ดก็บวกได้สามสี่หก แปดบวกหกเท่ากับสิบสี่ใช้หลักหน่วย ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า สองบวกสามเท่ากับห้า ต่อไปบวกตัวข้างๆของมันห้าบวกเก้าเท่ากับสิบสี่ใช้หลักหน่วย เก้าสี่เท่ากับสิบสามใช้หลักหน่วย สี่สามเท่ากับเจ็ด เท่ากับเจ็ดต่อไป ก็มาจับคู่ เอาอย่างนี้ง่ายๆกันแล้วกันหลักสิบหลักสิบหลักสิบ หลักสิบหลักสิบ หลักสิบมีอยู่ห้าตัวก็จับคู่เข้าไป ห้าเจ็ด คือตัวนี้ เก้าเจ็ดก็คือตัวนี้ สี่เจ็ดก็คือตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นหลักสิบเหมือนกัน ก็จะเป็นสามเจ็ดตัวนี้ก็หลักสิบเหมือนกันก็เป็นสี่เจ็ดพอดีมันชนกัน ถ้ามาชนในถ้ามาชนกันลักษณะนี้แล้วก็ตัดทิ้งไปตัวหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ก็เหลืออยู่สี่ตัว ก็เข้าตัวนี้สี่เจ็ด ต่อไปก็ใช้ไอ้ รหัสคงที่ ใช้รหัสคงที่ก็คือเลขสองใส่ข้างหน้าหลักสิบล่าง สองสี่เจ็ดบวกได้สาม บวกได้สามสี่ศูนย์ถึงสามสี่เก้ามันให้มันลงเลขสองอ่ะ เพราะเลขมันออกเก้าสอง จากสี่เจ็ดมาออกเก้าสอง สมมุติว่าเราคิดว่าเอองวดนี้มันจะมาเลขสองหลักหน่วย แล้วก็บวกไล่ไปเลยสามสี่ศูนย์ ให้มันลง เลขสองอ่ะ เราบวกไปเลย เริ่มต้นสามสี่ศูนย์ไปก่อนมันลงอะไรแล้วก็ค่อยไล่ไล่กันไปตามนั้น สองสี่เจ็ดบวกได้สามสี่สี่ มันจะลงเลขสองพอดี บวกได้สามสี่สี่ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด ใช้หลักหน่วย สี่บวกสี่เป็นแปด สองบวกสามเป็นห้า บรรทัดที่สามบวกตัวข้างๆของมันเองห้าบวกแปดเป็นสิบสามใช้หลักหน่วย แปด บวกหนึ่งเป็นเก้า สามบวกเก้า เป็นสิบสองใช้หลักหน่วย ทีนี้ก็ มาดูอันนี้คือหลักสิบนี่คือหลักสิบนี่คือหลักหน่วย แล้วก็มาบวก ห้าสอง แปดห้าสองก็คือตัวนี้ แปดสองก็คือตัวนี้ หนึ่งสองก็คือตัวนี้ ต่อไปก็มาตัวนี้ เก้าสองก็คือตัวนี้ไอตัวที่มันถูกแล้วนะ แล้วก็สามสองก็คือตัวนี้ ผลเลขออกมาเก้าสองก็คือตัวนี้ ก็ถูก ไป ต่อไปเก้าสอง เราก็ใช้หลัก เลขสองคงที่ ไว้ข้างหน้าหลักสิบล่าง ก็เป็นสองเก้าสอง สองเก้าสองบวกอะไรให้มันลง หลักหน่วยเลขเป็นหลักหน่วยเลขศูนย์เพราะว่ามันออกแปดศูนย์ ยกตัวอย่างนี่ดูตัวอย่างท่านก็ไล่บวกลงไปเอาเอง งวดงวดนี้ มันมาแปดศูนย์ แล้วก็สองเก้าสองบวกด้วยสามสี่เจ็ด มันถึงจะลงหลักหน่วยเลขศูนย์นะครับ สองเจ็ดเป็นเก้า เก้าสี่เป็นสิบสาม เอาแต่หลักหน่วย สองสามเป็นห้า บรรทัดที่สามเนี่ยบวกตัวบวกตัวข้างๆของมันเองเนี่ยห้าสามก็เป็นแปด สามเก้าก็เป็นสิบสองเอาแต่หลักหน่วย แปดบวกสองก็เป็นสิบเอาแต่หลักหน่วยขึ้นได้ศูนย์ นี่คือหลักหน่วย อันนี้คือหลักสิบ เผื่อการพลาด ก็จะได้ห้าศูนย์คือตัวนี้ สามศูนย์คือตัวนี้ เก้าศูนย์คือตัวนี้ ต่อไปก็แปดศูนย์ก็คือตัวนี้ สองศูนย์ ก็คือตัวนี้ ผลออกมาแปดศูนย์จากเก้าสองมาแปดศูนย์ก็เข้า หนึ่งสองสามสี่ห้าก็มีอยู่ห้าชุด ก็ก็ไม่มาก นะครับ เลขสองคือรหัสคงที่ ใส่หน้าหลักสิบล่าง หรือหลักหรือหลักสิบบน ทุกครั้ง เหมือนกัน สองตัวบนก็ใส่เหมือนกัน แล้วก็บวกด้วยสามสี่ศูนย์ สามสี่หนึ่ง สามสี่สองไปเรื่อยๆให้มันลงหลักหน่วยที่เราชอบ คิดว่ามันจะมาในงวดนี้เอามาดู ผมคิดไว้ให้เรียบร้อยละเดี๋ยวคลิปมันจะยาวแปดนาทีละ เอามาดูที่คิดคำนวณไว้ให้แล้ว ตัวอย่าง มาแล้วครับตัวอย่าง ตัวอย่างมาแล้วครับ เลขมาออกสองแปดศูนย์ เราจะบวกอะไรให้มัน ให้มันลงเลขศูนย์ตัวเก่า อันนี้คือ มาตัวเดิมงวดหน้าเนี่ยงวดวันที่หนึ่งมีนาเนี่ย สองตัวล่างมันออกแปดศูนย์ต่อไปมัน ถ้ามันมาตัวเดิมก็จะเป็นศูนย์ ถ้ามันมาตัวเดิมเราก็จะเป็น ห้าศูนย์ตัวนี้ สองศูนย์คือตัวนี้หนึ่งศูนย์คือตัวนี้ ต่อไปก็สามศูนย์ก็คือตัวนี้ เจ็ดศูนย์ก็คือตัวนี้มันก็มีอยู่ห้า ห้าชุดหนึ่งสองสามสี่ห้าก็มีอยู่ห้าชุด แต่ถ้ามัน เลขศูนย์ตัวเนี้ย ถ้ามันขึ้นหนึ่งแต้ม เนี่ยขึ้นหนึ่งแต้มก็จะเป็น ตัวนี้ ก็จะเป็น ห้าหนึ่ง ตัวนี้ สองหนึ่ง ก็คือตัวนี้ ตัวนี้มันซ้ำมันไม่ต้องเอาสองหนึ่งมันมีแล้วต่อไปก็เป็นสี่หนึ่งคือตัวนี้ เจ็ด หนึ่งก็คือตัวนี้ ก็มีอยู่สี่ชุด ถ้าตัวไหนมันมีหลักสิบสองตัวเบิ้ล ก็สบายไปมีอยู่สี่ชุด ต่อไปถ้ามันขึ้นสองแต้มล่ะ แปดศูนย์เนี่ยเลขหลักหน่วยมันขึ้นสองแต้มก็จะบวกด้วยสามสี่สาม ศูนย์บวกสามเป็นสาม แปดบวกสี่เป็นสิบสอง เอาแต่หลักเอาแต่หลักหน่วย สองสามเป็นห้าห้าบวกสองเป็นเจ็ด สองบวกสามเป็นห้าเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง ทีนี้ก็มาไล่ อันนี้ก็คือหลักสิบ หลักสิบ หลักหน่วยหลักสิบมีห้าเอา เท่าไหร่ห้าสอง สองสองตัวนี้สามสองตัวนี้เจ็ดสองก็คือตัวนี้นะครับห้าสองมันพอดีมันตรงกันนะห้าสองห้าสอง เราก็เอาตัวนึง ก็สบายไปมีสี่สี่ชุด ต่อไปถ้ามาขึ้นสามแต้มล่ะ แปดศูนย์ขึ้นสามแต้มนะ หลักสิบมันจะมาอะไรมั่ง ก็มาดูกัน ขึ้นสามแต้มก็จะก็จะเป็นเลขหลักหน่วยเลขสาม ก็บวกได้สามสี่สี่ถึงจะลงหลักหน่วยเลขสามนะครับสามสี่ศูนย์ถึงสามสี่เก้านั่นแหละ ทีนี้ก็มาดู วิธีบวกอ่ะ ศูนย์บวกสี่ก็เป็นสี่แปดบวกสี่ก็เป็นสิบสองเอาแต่หลักหน่วย สองบวกสามก็เป็นห้า ก็จะได้ห้าสองสี่กับเจ็ดหก ห้าบวกสองเป็นเจ็ด สองบวกสี่เป็นหก เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม เราก็มาจับคู่อ่ะห้าสามตัวนี้ ตัวนี้ด้วย สองสามตัวนี้ สี่สามตัวนี้ หกสามตัวนี้นะหกสาม คือตัวนี้ เจ็ดสามก็คือตัวนี้ ตัวนี้ไม่ชนนะครับถ้าไม่ชนคือจะมีห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าก็จะมีอยู่ห้าชุดเพราะว่ามันไม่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 มีชน นะครับ ในกรณีอันนี้มันขึ้น แต่ถ้ามันลง จากแปดศูนย์ถ้ามันลงหนึ่งแต้มก็จะเป็นเก้า ก็บวกได้สามสี่ศูนย์ก็จะเป็นเก้าพอดี ศูนย์บวกศูนย์ศูนย์ได้ศูนย์ แปดสี่เป็นสิบสองสองสามเป็นสิบห้าห้าสองเป็นเจ็ด สองศูนย์เป็นสองเจ็ดสองเป็นเก้าทำมาลงหนึ่งแต้มนะแปดศูนย์เนี่ย ถ้าลงหนึ่งแต้มก็จะเป็นเก้า ทีนี้ก็มาบวกนะ ห้าเก้าก็คือตัวนี้ สองเก้าก็คือตัวนี้ศูนย์เก้าก็คือตัวนี้ต่อไปก็สองเก้าอ๋ออันนี้ชนอีก เอาแค่ตัวเดียว ก็มีเจ็ดเก้าหนึ่งสองสามสี่ จะมาไหม ถ้าลงหนึ่งแต้มก็เป็นเก้าถ้าลงสองแต้มล่ะลงสองแต้มก็สองแปดศูนย์ บวกด้วยสามสี่เก้า ศูนย์เก้าเป็นเก้า แปดสี่เป็นสิบสอง สองสามเป็นห้า ห้าสองเป็นเจ็ด สองเก้าเป็นสิบเอ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด ก็ไปก็ไปห้าแปด ตัวนี้ สองแปดตัวนี้ เก้าแปดตัวนี้หนึ่งแปดตัวนี้ นะครับเจ็ดแปดก็คือตัวนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนี้มีห้าชุด ไม่มี ตัวชน ไม่เป็นไร ถ้าลงสามแต้มล่ะเลขศูนย์นะลงสามแต้มก็จะเป็นเจ็ด ก็มาดู สองแปดศูนย์คือเอา รหัสคงที่ใส่หน้าหลักสิบล่าง บวกด้วยสามสี่แปดก็จะได้ ลงเลขเจ็ดคือลงสามแต้มก็จะเป็นเลขเจ็ด สามสี่แปด ศูนย์แปดเป็นแปด แปดสี่เป็นสิบสอง สองสามเป็น ห้า ห้าสองเป็นเจ็ดสองแปดเป็นศูนย์คือสิบ เจ็ดศูนย์คือเจ็ด นี่มาบวกกันก็จะได้ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด สองเจ็ดคือตัวนี้ แปดเจ็ดก็คือตัวนี้ต่อไปก็ศูนย์เจ็ด คือตัวนี้ เจ็ดเจ็ดคือตัวนี้ อันนี้ก็คือ ลงสามแต้มถ้าลงสี่แต้มล่ะ สองแปดศูนย์บวกสามสี่เจ็ด ถึงจะลงเลขหก คือลงจะลงหกแต้ม บวกได้สามที่เจ็ดศูนย์เจ็ดเป็นเจ็ด แปดสี่เป็นสิบสองเอาแต่หลักหน่วยสองห้าเป็นห้าห้าสองเป็นเจ็ด สองเจ็ดเป็นเก้า เก้าเจ็ดเป็นสิบหก นี่คือหลักหน่วยนี่คือหลักสิบหลักสิบ ห้าห้าหก สองหก ก็คือตัวนี้นะครับสองหก เจ็ดหกก็คือตัวนี้ คือหกมีสองตัวอันนี้มีสี่ชุดอีกเพราะมันมีคู่ เก้าหกหนึ่งสองสามสี่ จะมาไหม งวดวันที่หนึ่ง มีนาคมจะมาหรือไม่ เดี๋ยวจะให้ดูที่ผมทำไว้ ผมทำไว้ตั้งแต่ สองตัวล่างอ่ะ ถ้าแคปหน้าจอได้ก็แคปหน้าจอไว้ดู เนี่ย หลักสิบ เนี่ยหลักสิบหลักสิบเอาไปเลย อันนี้ทำไว้อันนี้ทำไว้ก่อนละนะสองแปดศูนย์ ถ้ามาตัวเดิม ถ้าขึ้นหนึ่งแต้มขึ้นสองแต้มขึ้นสามแต้มขึ้นสี่แต้ม นะครับ แล้วก็ขึ้นห้าแต้ม หกแต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มเก้าแต้ม ก็มาดู ทำไว้ไล่ ไล่เหยียบหางมัน เหยียบหางมันไม่ค่อยทัน ส่วนมากมันจะ ส่วนมากมันก็เข้าเหมือนกันนะเข้าตัวนี้บ่อยเหมือนกันนะตัวนี้ก็เข้า เนี่ย ล็อกเนี้ย ล็อกนี้ผมชี้มาเนี่ยนี่ก็คือ อันนี้ก็คือเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่ง ห้าหนึ่งมาจากไหนห้าหนึ่งก็มาจากตัวนี้แหละ ห้าหนึ่ง ตัวเลขสองมีสองตัวเอาตัวเดียวสองหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันแล้วก็นี้มีห้าสองตัว ก็เลยได้แค่นี้ได้สี่ชุด แต่ส่วนมากมันจะเข้าตัวนี้เหมือนกันนะตัวนี้มันก็เข้าเหมือนกัน สองสามงวดติดต่อมามามาเนี่ยมันมันเข้าตัวเนี้ย เข้า เข้าในคอกสี่เหลี่ยมเนี่ย สามตัวเป็นสองตัวนี่คือหลักหน่วย ไม่ต้องไปย้อนกลับละ เจ็ดสามศูนย์ เจ็ดสามสามศูนย์ สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแบบนี้แหละ แล้วตัวนี้ก็เป็นหลักสิบกันก็จับคู่กัน ห้าหนึ่ง สองหนึ่ง อ่ะจับนะไว้โอ้ สิบแปดนาทีเลยเหรอเนี่ย ภาษารวบรัดตัดตอนแล้วนะเนี่ยเอาแคปหน้าจงหน้าจอไว้เดี๋ยวจะให้ดูงวดที่แล้วสามตัวมันก็เข้าเหมือนกันนะ งวดสามตัวที่แล้วมันก็เข้าเหมือนกันให้ดูไว้ เดี๋ยววันหลังผมค่อยคำนวณให้คำนวณลงวันหลัง วันนี้คลิปมันจะยาว เลขมันออกหนึ่งอะไรหนึ่งเก้าหกเหรอ สี่หนึ่งหนึ่งใช่ เลขมันออกสี่หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่งมาออกสี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งหนึ่งมาออกสี่หนึ่งเจ็ดก็ดูเนี่ย แคปหน้าจอได้แคปหน้าจอสี่ หนึ่งหนึ่งมาออกสี่หนึ่งเจ็ดหลักร้อยเข้านะสี่ได้ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หลักสิบเข้านะครับ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเข้านะครับสี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่ง หนึ่งคือตัวเนี้ยสี่หนึ่งหนึ่งออก มันก็ออก สี่ หนึ่งเจ็ดมันเข้านะ งวดนี้ เดี๋ยววันหลังจะคำนวณลงให้ แคปหน้าจอเอาไว้ลงไว้เล่นก็ได้ สี่หนึ่งเจ็ดสี่ มันจะมาอะไรงวดนี้หลักสี่หลักร้อยมันจะมาอะไร มีมีห้ามีสี่มีเก้าสี่นี่คงไม่มาแล้วละ ทำไมห้าก็เก้าไม่เก้าก็สองนี่แหละ หลักร้อย หนึ่ง มันจะมาอะไรมาเก้าหรือเปล่ามาสามหรือเปล่านี่ไม่มาแล้วละ ก็มีศูนย์เก้าศูนย์เก้าสี่นี่แหละหลักหลักสิบน่าจะมา เจ็ด สี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดมันจะมาอะไรถ้าลงสองแต้มเลขห้าถ้ามาตัวเดิมก็เลขเจ็ดถ้าคือแต้มหนึ่งก็ เลขแปด ถ้าขึ้นสี่แต้มก็เป็นหนึ่งเป็นสิบเอ็ดเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด อ่ะลองดู เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังก่อนจะลงคลิปให้ จับคู่ให้ดู ครับขอบคุณมากครับยี่สิบ สามสิบวินาที จากช่องเวียงแก่น Channel ขอบคุณมากครับท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe อะไรก็แล้วแต่แคปสูตรไว้ ไม่ใช่ว่าเลขออกมาแล้วมาลงไม่ใช่ผมคำนวณเอาแต่วันที่ยี่สิบห้าน่ะ ยี่สิบห้ามกราคมพอกุมภามันก็เข้าเลย มันเข้ามันหลุด มีเข้ามีหลุดมันไม่ได้ถูกตลอด มันก็ไม่ได้ผิดตลอดนะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนสมาชิก ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ นั่งหลังขดหลังแข็งเหมือนกันคำนวณให้เป็นหวยสูตรฟรี มันเป็นตลอดชีพเหมือนกันนะอย่างไอ้ อย่างไอ้เนี้ย ที่ว่าที่ว่าบวกด้วย บวกได้สามสี่ศูนย์เนี่ย เนี่ย สูตรเนี่ย บวกได้สามสี่ศูนย์ถึงสามสี่เก้านั่นแหละ ถ้าไม่เข้าใจไงก็ย้อนไปดูคลิป ก็จะได้เข้าใจกัน ขอบคุณครับ